Feel the power of New Ace Lights and Sound of Miagao Iloilo.
สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับพจน์คนยโสนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นนำเสนอนะครับ เกี่ยวกับ การติดตั้งระบบเสียงตามสายนะครับ ซึ่งก็จะเป็นระบบนี้จะเป็นระบบที่
Battle Mix
ใช้งานตามหมู่บ้านนะครับ
activated.
วันนี้เป็นแบรนด์ของบริษัท KMS Transformer นะครับ ซึ่งเขาส่งคลิปมาให้นะครับ ซึ่งผมจำเป็นต้องเอาเสียงออกนะครับ เพราะว่า มีเสียงเพลงลิขสิทธิ์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วอยากจะโชว์เสียงนะครับ อันนี้ที่เห็นนี่ก็คือปากฮอนนะครับ ทั้งหมด30 ตัวนะครับ โดยใช้ power ของ Comson นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเดียวนะครับ 1,500 วัตต์นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ คือ ใช้ส่งกำลังในการกระจายเสียงนะครับ อันนี้คือวันนี้คือเป็นระบบเสียงตามหมู่บ้านตามตำบลนะครับ ก็เป็นงบ ส่วนมากงบก็จะออกมานะครับ ทั่วประเทศนะครับ ซึ่งบริษัทKMS Transformer นี่นะครับ ก็คือแบรนด์ของPower Comson นะครับ ก็คือเป็นแบรนด์ตัวนี้นะครับ 1,500 วัตต์นะครับผม สามารถ กระจายเสียงนะครับ ก็คือส่งกำลังไปที่ฮอนทั้งหมด 30 ตัวนะครับ ในระยะทางประมาณ7 กิโลนะครับผม คุณภาพเสียงก็จะเท่ากันทั้งหมดนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้รับข้อมูลจาก Comson มานะครับ ว่าตัวนี้ก็เป็นเครื่องเสียงตามสายนะครับ ที่ใช้กันตามหมู่บ้านตามตำบลนะครับ ซึ่งเขาก็จะเรียกว่า เป็นระบบเสียงตามสายนะครับผม นะครับ โดยใช้ power ตัวนี้นะครับ ตัวเดียวนะครับ ในการขับนะครับซึ่งจริงๆแล้วมีเพลงนะครับ แต่ว่าผมต้องเอาเสียงออกนะครับ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับ วันนี้ผม จะพูดนะครับ ก็คือ ตาม ที่ บริษัทเขาส่งมาให้นะครับ ก็ฟังไปด้วยกันนะครับ เพราะว่า คุณภาพเขาดีจริงๆนะครับ ก็คือเสียงมันจะ ทั่วถึงนะครับ ในระยะ 7 กิโลเมตรนะครับ 30 ตัวนะครับ คือถ้าเป็นบางยี่ห้อนะครับ คือถ้าติดนะครับ อย่างสมมุติว่าติดตัวเดียวแล้วกระจายไป 7 กิโลเนี่ย ตัวไหนที่อยู่ใกล้ เครื่องส่งนะครับ ก็จะชัดนะครับ แต่ว่า ของเรานะครับ แบรนด์ของ Comson นะครับ 1,500 วัตต์เนี่ยคือตัวเดียวนะครับ คือกระจายไปทั้งหมด 30 ตัว ในระยะ 7 กิโลเมตร เสียงจะเท่ากันทั้งหมดนะครับ ด้วยตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ก็เป็นข้อแตกต่างนะครับ ก็คือเป็นจุดเด่นของ เครื่องนี้นะครับ อันนี้คือใช้ดอกทั้งหมด 30 ดอกนะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับบริษัทหจก.ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับ KMS Transformer นะครับ ส่งคลิป นี้มาให้นะครับซึ่งผมก็ได้นำเสนอไปหลายคลิปนะครับเป็นของ แบรนด์ของ Comson นะครับซึ่งท่านใดนะครับ เนี่ยครับตัวนี้นะครับ Power 1500 วัตต์นะครับผม เนี่ยครับแบรนด์ของ Comson นะครับก็จะมี ที่ก้น unit ทุกตัวของเราก็จะมีลายนะครับลายฝังไว้ทุกตัวนะครับของฮอนนะครับ เพื่อ รับการส่งกำลังที่มาจากเครื่องต้นทางนะครับ เพื่อให้เสียงมันไปทั่วถึงนะครับก็คือปัญหาหลักๆของการติดตั้งเครื่องเสียงที่เป็นฮอนนะครับ ก็จะมีปัญหาหลักคือตัวนี้นะครับก็คือ การส่งกำลังเสียงจะไม่เท่ากันนะครับก็คือถ้าตัวไหนอยู่ใกล้ก็จะชัดนะครับตัวไหนอยู่ไกลก็จะ ไม่ชัดนะครับอันนี้ก็คือเป็นการติดตั้งนะครับ คือจริงๆแล้วมีเสียงนะครับแต่ผมต้องเอาเสียงออกต้องขออภัยนิดนึงนะครับ แล้วก็จุดเด่นของเราก็คือสามารถนะครับสามารถส่งเสียงได้ไกลนะครับส่งกระจายเสียงได้ไกลนะครับ แล้วก็ สามารถ พ่วงปากฮอนได้หลายตัวนะครับ ที่สำคัญนะครับของระบบนี้นะครับก็คือ ระบบของการกระจายเสียงของตำบลก็คือติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเสียงปากฮอนทุกตัวก็ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลนะครับ ก็จะดังออกมาเท่าๆกันนะครับ ก็เป็น จุดเด่นของยี่ห้อของเรานะครับเพียงยี่ห้อเดียวที่ทำได้นะครับ ก็คือด้วยเทคนิคที่บอกว่า มีการพันหม้อแปลงนะครับที่ตัวส่งกำลังของเราแล้วก็ ปกติโดยทั่วไปนะครับทุกยี่ห้อก็จะมีปัญหาในการส่งก็คือเป็นฮอนตัวไหนที่อยู่ใกล้นะครับอยู่ใกล้กับเครื่องนะครับก็คือสมมุติว่าติดไป7กิโลเนี่ยระยะ ที่ใกล้ที่สุดก็จะดังนะครับแต่ว่าถ้าออกไปไกลๆไกลๆไกลๆนะครับ กำลังส่งก็จะเบาลงแล้วก็เสียงก็จะไม่เท่ากันนะครับ อันนี้คือ จุดเด่นของ แบรนด์ของ Power Comson นะครับ 1,500 วัตต์นะครับผม อันนี้คือกำลังติดตั้งนะครับอันนี้เขาทดสอบเสียงให้ฟังนะครับว่าอยู่ไกลขนาดนี้นะครับ จากตัวต้นทางนะครับก็จะเสียงก็จะเท่าๆกันนะครับ จะไม่มีเสียงเบาเสียง อ่อนลงไปนะครับก็คือกำลังขับได้ประมาณ7กิโลนะครับทั้งหมด30ตัวนะครับอันนี้คือติดในเขตหมู่บ้านนะครับผม อันนี้คือเป็นคลิปจาก ทาง เขาส่งมาให้นะครับผมอาจจะภาพอาจจะไม่ชัดนะครับต้องขออภัยนิดนึงนะครับ สามารถพ่วงฮอนได้หลายตัวนะครับสำหรับ หมู่บ้านนะครับหรือว่าตำบล ที่มีงบออกมานะครับทั่วประเทศนะครับ ต้องการนะครับเครื่องpower ตัวนี้นะครับเพื่อไปการไปขับ ระบบเสียงตามสายประจำหมู่บ้านนะครับให้มันเสียงมาทั่วถึงนะครับก็คือต้อง แบรนด์ของ Comson นะครับผมก็ เป็น ของบริษัทหจก.ห้างหุ้นส่วนจำกัด KMS Transformer นะครับผม ก็ เทคโนโลยีที่ ก้าวหน้ายังไม่หยุดยั้งนะครับผมก็เป็นแบรนด์ของ Comson นะครับ อันนี้คือเจ้าหน้าที่เขาติดนะครับแล้วเขาลองเสียงนะครับแต่จริงๆแล้ว มันจะมีเสียงนะครับผมก็เลย อาจจะเอาเสียงออกไม่ได้นะครับต้องขออภัยนิดนึงนะครับ วันนี้ต้องใช้เสียงนะครับเพราะว่าผมอ่านตาม สคริปต์ที่เขาเขียนมาให้นะครับคือจริงๆแล้วต้อง ถ้าสนใจนะครับก็โทรตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไว้ให้ไว้นะครับ เป็นของPower Comson นะครับ Comson นะครับผมออกเสียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ7 กิโลเมตรนะครับ20 30 ตัวได้นะครับตัวนี้ อันนี้คือวันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ระบบเสียงตามสายนะครับ เป็นการติดตั้งนะครับ เนี่ยครับที่เขียนบอกนะครับก็คือที่ก้นยูนิคทุกตัวนะครับจะมีลายฝังไว้ เพื่อรับการส่งกำลังที่มาจากตัวต้นทางนะครับคือตัวเดียวนะครับ ตัวเดียวสามารถ กระจายเสียงได้ทั่วๆได้ทั่วถึงกันนะครับ โดยที่ไม่ต้อง เอามาอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลแล้วจะเสียงจะเบาลงไปนะครับอันนี้คือเสียงจะ ทั่วถึงมากๆนะครับผม Power Comson นะครับ AEC 1500H ตัวเดียวจบนะครับผมอันนี้ คือที่ก้นยูนิคทุกตัวก็จะมี ลายฝังไว้นะครับ ต้องการรายละเอียดหรือว่าต้องการรับชม คลิปอื่นๆก็คอยติดตามนะครับก็จะมีคลิปของ Comson มาให้ชมบ่อยๆนะครับแต่วันนี้ก็จะนำเสนอ เป็นระบบเสียงตามสายนะครับผมอาจจะพูดผิดบ้างนะครับต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผมก็อ่านตามสคริปต์นะครับที่ทางบริษัทเขาส่งมาให้นะครับผม อันนี้คือเทคนิคการผลิตนะครับขั้นตอนในการผลิตนะครับอันนี้คือเป็นโรงงานใหญ่เลยนะครับโรงงานนี้นะครับ คือผมเคยเสนอคลิปไปประมาณ2คลิปแล้วนะครับผม ก็ท่านใดสนใจนะครับของ Comson นะครับ หรือว่าท่านใดรู้จักอยู่แล้วนะครับก็ไปย้อนรับชมคลิปที่ผม ลงไว้ก่อนหน้านี้นะครับ รวมถึง ลูกค้าท่านใดนะครับต้องการ สร้างแบรนด์หรือว่าอยากมีแบรนด์เป็นของตัวเองนะครับ แบรนด์ของเครื่องเสียงหรือว่าตู้ลำโพงนะครับสนใจการผลิต อยาก สั่ง คือพูดง่ายๆโรงงาน ห้างหุ้นส่วนจำกัด KMS Transformer นี่คือ ครบทุกรูปแบบนะครับ มี แทบทุกระบบนะครับก็คือสนใจยังไงก็ โทรตามเบอร์โทรนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะครับวันนี้อาจจะ คุยไม่ค่อย เต็มที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวยังไงก็สนใจก็โทร ตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นหน้าจอไว้ให้นะครับ เป็นแบรนด์ของ Comson นะครับผม
Feel the power of New Ace Lights and Sound of Miagao Iloilo.
Abaw! Puwerte!
DJ Pilot.
Battle Mix. Activated.